สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ในทางช่องยูทูบ มาดามจะมาวางแนวทางลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ จะสรุปทุกสำนักที่หามาเนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นของลุงส่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลงคลิปให้แล้วนะคะ เมื่อวานมีใครได้ไปดูหรือยังเนาะ เพราะว่าของลุงส่งเข้าไปสามนะคะ สองตัวบนตรงๆ แบบไม่ต้องกลับ ดีใจกับคนที่ได้เนาะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ ยังไม่ปังหรือยังไม่ได้ไปดูงวดนี้เรามาติดตามชมไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา นี่จะเป็นของลุงส่งนะคะ ลุงส่งให้มาวันนี้รูด 7 ตัวเดียวนะคะ สังเกตพ่อแม่พี่น้องสังเกต อันนี้รูด 9 ตัวเดียวนะคะ ง่ายๆ ได้ใจความเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เน้นๆ เจาะๆ เนาะ รูด 7 ตัวเดียว จับคู่สี่หางเนาะค่ะ สี่คู่เองเด้อค่ะเด้อ เน้นทุกหางนะคะ 37 27 57 97 สามตัวสี่หาง 737 727 757 797 เด้อค่ะเด้อ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อนะคะ ใครเป็นของ ช.เชษชัย ของ ช.เชษชัยก็ลงคลิปให้แล้วเด้อค่ะเด้อ ของ ช.เชษชัยก็ลงคลิปให้แล้ว ของเขาเข้าไปเต็มๆ นะคะ เข้าไปที่ 4554 เนาะ ของเขาถือว่าเดินดี สถิติให้ดูแล้วนะคะ เมื่อวานเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูของ ช.เชษชัยเข้าไปติดตามชมได้เนาะค่ะ ช.เชษชัยให้มาวันนี้รูด 3 กับ 4 สองตัวหกหาง 30 31 32 40 41 42 เบิ้ลก็จะเป็น 33 44 สามตัวสี่หาง แคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามของ ช.เชษชัยเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะ 30 32 40 42 สามตัว 340 342 นะคะ อ่ะ ถ้าใครจะตามของ ช.เชษชัย แฟนคลับ ช.เชษชัย แคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ต่อไปเป็นของเลขนางฟ้านะคะ เลขลับนางฟ้าเข้าไปตัวรูดเนาะค่ะ ตัวรูดกอดคอกันมานะคะ ทั้ง4และ5เนาะค่ะเนาะถ้าใครรูดแตกสนั่นหวั่นไหวเนาะค่ะเนาะจับตามองนะคะวันนี้ตัวรูดจะมาเหมือนเดิมไหมเนาะค่ะ เลขลับนางฟ้าให้มา รูด8กับ9 2ตัว6หาง83 84 85 93 94 95เบิ้ลก็จะเป็น88 99 3ตัว4หางแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตาม ของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะ83 85 93 94 3ตัว893นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตาม ของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นของหลวงพี่แขกให้มาวันนี้ ของหลวงพี่แขกก็เข้าแต่ตัวรูดนะคะทั้งบนและล่างเด้อค่ะเด้อ หลวงพี่แขกให้มาวันนี้9กับ5นะคะรูดลาวพัฒนา2ตัว6หางเองเด้อค่ะเพราะว่าจะมีตัวเบิ้ลเนาะ2ตัว6หาง4 5 3 8 3 9 4 3 9 4 9 5 3 5เบิ้ลจะเป็น5 5 9 9 3ตัว2หางนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะค่ะ4 5 3 9 4 3นะคะแล้วก็3ตัวเน้นทั้ง2หางด้วยค่ะก็จะมี3 5 3 9 4 3 9นะคะ ต่อไปเป็นของค่าย ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มนะคะของเซียนหนุ่ม FC เรียกร้องมาเยอะมากก็เลยลงคลิปให้ตอน เย็นๆเมื่อวานเนาะค่ะเนาะถ้าใครได้เข้าไปดูแล้วก็ จะได้เห็นแล้วเนาะของเซียนหนุ่มสำหรับแฟนคลับเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูวันนี้มาติดตามใหม่เนาะนี่จะเป็นของเซียนหนุ่มนะคะ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้ของเซียนหนุ่มเข้าแต่ตัวรูดเด้อค่ะเข้าแต่4ทั้งบนและล่างเนาะเพราะว่าตัวรูดของเซียนหนุ่มถือว่าเดินดียังไม่หลุดเด้อค่ะ สังเกตพ่อแม่พี่น้องสังเกตตัวรูดเด้อค่ะเด้อ ว่าวันนี้จะถึงลาวพัฒนาไหม เซียนหนุ่มให้มารูดลาวพัฒนา9กับ0 2ตัว6หาง96 97 98 06 07 08เบิ้ลก็จะเป็น9966 3ตัว4หางแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะ96 98 06 08เบิ้ลไป3ตัวก็จะเป็น906 บ่ได้กลับหัวยากดอกพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามีแล้วเนาะนี่เนาะ 990 เอ้า ชอบก็จัดค่ะ ขัดก็ผ่านเนาะ เพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่ม ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ อันนี้จะเป็นของมาดามเนาะค่ะเนาะ มาดามก็เข้าแต่ตัวรูดเด้อค่ะ ถ้าใครรูดของมาดามก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครจะตามของมาดาม มาดามให้วันนี้รูด 8 กับ 3 2 ตัว 6 หาง 80 81 82 30 31 32 เบิ้ลก็จะเป็น 88 33 3 ตัว 4 หาง แคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามของมาดามเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะเด้อ ตัวเน้นตัวเจาะ 80 82 30 32 3 ตัว 830 832 นะคะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของมาดามเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ของอยอดบุรีรัมย์ก็เข้าไปแต่ตัวรูดเนาะค่ะ รูด 4 เนาะค่ะ เข้าไปแต่ตัวรูดวันนี้มาจับตามอง อยอดบุรีรัมย์ให้มาแค่ 3 หางเน้นๆนะคะ 3 หางเน้นๆเด้อค่ะ ของอยอดเนาะ รูดลาวพัฒนาของอยอดบุรีรัมย์ 4 กับ 2 2 ตัว 3 หาง 42 4 42 70 47 นะคะ 3 ตัว 3 หางก็จะมี 6 4 2 6 6 4 2 4 7 0 1 4 7 นะคะ 4 ตัว 3 หาง เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง เอาตัวเน้นตัวเจาะ 42 70 6 4 2 4 7 0 นะคะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ เลขล็อกกิ๊กก็เข้าแต่ตัวรูด 9 นะคะ เข้าไปแต่ตัวรูด 9 เนาะค่ะเนาะ วันนี้ไปใหม่นะคะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยถ้าไม่เข้าไม่ปัง ล็อกกิ๊กให้มาวันนี้รูด8กับ0 2ตัว6หาง85 86 87 05 06 07เบิ้ลก็จะเป็น88 00 3ตัว4หางแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กเนาะตัวเน้นตัวเจาะ85 87 05 07 3ตัว805 807นะคะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของปู่โคราชเนาะค่ะเนาะปู่ให้มาวันนี้ปู่โคราชให้มารูด6กับ7 2ตัว9หาง63 64 65 73 74 75 83 84 85อ่ะแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามของปู่เนาะค่ะเนาะปู่07ให้มาวันนี้รูด3กับรูด1กับ3 2ตัว9หาง12 13 14 22 23 24 32 33 34นะคะเห็นเพิ่นเน้นที่เห็นเพิ่นฉีดเส้นใต้ที่หนึ่งเด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่07เนาะค่ะเนาะต้องการของซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด0กับ8 2ตัว6หาง01 02 03 81 82 83เบิ้ลก็จะเป็น8800เด้อค่ะ3ตัว4หางแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะตัวเน้นตัวเจาะ01 03 81 83นะคะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นเพราะว่าซองสุวรรณเดินมา 4-5 งวดติดๆนะ5งวดติดๆแล้วกลับมาหยุดเลยมีที่มาให้มาวันนี้รูด2กับ4 2ตัว6หาง28 29 20 48 49 40เบิ้ลก็จะเป็น22 44 3ตัว4หางแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามเลขนี้ที่มาเนาะตัวเน้นตัวเจาะ28 20 48 40 3ตัว248 240อย่าลืมเบิ่ง3ตัวน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องของเลขนี้ที่มาเมื่อก่อนดังมากนะคะของเขาเคยเข้าเคยปังอ่ะเปิดตัวเซียนใหม่เนาะค่ะเนาะอปอยเป็ดนะคะเซียนใหม่ให้มาวันนี้เนาะอปอยเป็ดให้มาลาวพัฒนารูด0กับ9 2ตัว6หาง2ตัว7หางนะคะ10 70 90 97 96 76 17นะคะ3ตัว4หาง2 4ตัว2หางเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามอปอยเป็ดเนาะค่ะเนาะครั้งแรกว่าจะผ่านไหมเนาะค่ะ ออกขึ้นเวทีแล้วจะเหมือนที่ส่งมาให้ดูหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะตัวเน้นตัวเจาะ 10 70 90 นะคะ แคปหน้าจอแล้วเราก็สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ